เจ็บจี๊ด ดร.อานนท์เปิดข้อมูลตอกหน้าช่อจ้องโจมตีเอ็กซ์ต้าไม่รู้จักศึกษาข้อมูลลั่นอย่าเห่าแต่ไม่ทำอะไรเลยจากกรณีที่รัฐบาลเริ่มปฏิบัติการปูพรมฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศโดยในหลายจังหวัดได้มีประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนกันอย่างต่อเนื่องซึ่งต่อมาทางด้านของพนิกาวานิชหรือช่อกรรมการบริหารคณะก้าวหน้าได้ตั้งคำถามว่าการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ทำไมถึงมีการทิ้งช่วงในการฉีดเข็มที่สองเป็นเวลาหลายสัปดาห์ซึ่งต่อมาทางด้านของดร.รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาชี้แจงกรณีดังกล่าวแล้วว่าซิโนแวคคือ สองถึงสี่ สัปดาห์ส่วน astrazeneca คือ สิบถึงสิบสอง สัปดาห์และพิจารณาให้เลื่อนได้ถึง สิบหก สัปดาห์มีข้อมูลจากการศึกษาที่อังกฤษพบว่าเว้นระยะห่างเอ็กซ์ต้า สิบสอง สัปดาห์มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าซึ่งที่ผ่านมาก็ได้มีการโจมตีวัคซีน astrazeneca อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการส่งมอบวัคซีน astrazeneca ที่ผลิตโดยสยามไบโอไซเอนซ์ล็อตแรก หนึ่งจุดแปด ล้านโดสล่าสุดทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าได้โพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวโดยระบุว่าไม่รู้ว่าน้องขี้ช่อจะออกมาโวยวายทำไมว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ของ astrazeneca ผลิตโดยสยามไบโอไซเอนซ์ผลิตมาตั้งแต่เดือนมีนาคมและเพิ่งเอามาฉีดเดือนมิถุนายนข้อแรกวัคซีนไม่ได้เสียอะไรยังไม่หมดอายุฉีดเข้าไปยังใช้งานได้ไม่ตายข้อสองสยามไบโอไซเอนซ์ผลิตได้มานานแล้วแต่ส่งมอบไม่ได้อันนี้สยามไบโอไซเอนซ์เป็นผู้รับจ้างผลิตจะส่งมอบได้ตาม astrazeneca อนุมัติตามสัญญาข้อสาม astrazeneca ก็ส่งมอบให้รัฐบาลก่อนล่วงหน้าในระดับหนึ่งแล้วจะเอาอะไรอีกข้อสี่ astrazeneca มีการส่งให้สยามไบโอไซเอนซ์ส่งไปทำ Quality Control ตรวจคุณภาพตั้งสามรอบเพื่อให้มั่นใจว่าปลอดภัยก็อาจจะช้าหน่อยแต่ชัวร์ปลอดภัยกับทุกคนข้อห้าการผลิตสินค้าสองร้อยล้านโดสภายในหนึ่งปีไม่ใช่ผลิตได้ไวๆก็ต้องผลิตและสต็อกไว้ก่อนเบาะมอเตอร์ไซค์หรือแผงวงจรไฟรถยนต์ของไทยสมิธเวลาขายดีๆก็ผลิตเก็บไว้ขายสต็อกไว้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรตอนนี้อาจจะไม่ต้องสต็อกข้อหกน้องขี้ช่ออย่าเข้าใจผิดไปว่าวัคซีนผลิตเสร็จต้องฉีดทันทีนี่มันวัคซีนนะครับไม่ใช่น้ำก๋วยเตี๋ยวที่ต้องต้มน้ำซุปร้อนๆแล้วตักใส่ยกซดทันทีวัคซีนนะไม่ใช่น้ำก๋วยเตี๋ยวข้อเจ็ดหลังจากตีรวนมานานโจมตีด่ามาสารพัดเรื่องวัคซีนพอคนได้ฉีดเขาก็พอใจแฮปปี้แล้วระดับหนึ่งก็ออกมาโจมตีว่าทำไมต้องเว้นตั้งสามเดือนโถ มีสมองไว้ศึกษาหาความรู้สักนิดนึงก็ดีนะ อย่าพูดโดยที่ไม่คิดจะทำอะไรเลย ด่าความมืดไม่มีประโยชน์เท่าจุดไฟในความมืด ข้อ แปด มีเวลาว่างมากๆ หันไปศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรมบ้างก็ดี ลดริษยา มิจฉาทิฐิ อคติ โมหะ โลภะ โทสะ ดัดจริตในจิตใจลงบ้าง จะช่วยให้สวยขึ้นทั้งภายนอกและภายใน มิใช่เต็มไปด้วยริษยาจนล้นแบบนี้ออกมา พร้อมกับโพสต์ข้อความต่อไปว่า ผมขอบ่นดังๆไปยังรัฐบาลว่าการกระจายวัคซีนไม่มีทางทำให้ทุกคนพอใจได้ เพราะถึงอย่างไรเดือนนี้ก็ไม่มีให้ฉีด ห้าสิบ ล้านโดส แต่การกระจายวัคซีนควรคำนึงถึงอย่างน้อย สี่ ประการและ สอง ไม่ ประการแรกที่สำคัญมากคือความชุกของการระบาดในแต่ละพื้นที่ พื้นที่ที่มีความชุกของการระบาดสูง ควรได้รับการจัดสรรวัคซีนอย่างเร่งด่วนที่สุดก่อน กรุงเทพควรได้ก่อน เพราะระบาดหนัก คลัสเตอร์ผุดเป็นดอกเห็ด ประการที่สอง เศรษฐฐานะของประชากรในพื้นที่ เที่ยวนี้ระบาดหนักตามตลาดแคมป์ก่อสร้างที่พักคนงาน โรงงานอุตสาหกรรม ชุมชนแออัด ที่มีประชากรแรงงานเศรษฐฐานะไม่ดี หรือคนชายขอบคนพม่าเสียด้วยซ้ำ การเข้าถึงในการจองก็ต่ำมากกว่า ความรู้ในการใช้ทักษะดิจิทัลก็ต่ำ ไปจองฉีดวัคซีนในระบบสู้คนการศึกษาสูงฐานะดีไม่ได้ ภาครัฐควรเอาใจใส่ประชากรกลุ่มนี้ให้มากก่อน ลดการระบาดอาจจะต้องลงพื้นที่ตะลุยพื้นที่ ฉีดปูพรมไปก่อนเลย เพื่อหยุดการระบาดให้ไวที่สุด ประการที่สามคือความหนาแน่นของประชากร พื้นที่ที่มีความหนาแน่นของประชากรสูง มักทำ Social Distancing ได้ไม่ดี การระบาดมักจะเร็ว ในเมืองระบาดเยอะกว่าในชนบท ในเมืองควรได้ก่อนชนบทครับ ประการที่สี่ จำนวนประชากรให้เหมาะสมและเพียงพอตามความจำเป็นเร่งด่วน แต่พื้นที่ไหนควบคุมการระบาดได้ดี อาจจะต้องรอก่อน ต้องบอกตรงๆกับคนไทยว่าให้อดทนรอ แต่การ์ดอย่าตก สองสิ่งที่ต้องไม่เอามาเป็นปัจจัยในการจัดสรรวัคซีนโควิด สิบเก้า ข้อแรก พื้นที่ฐานเสียงของพรรคการเมืองใด เรื่องนี้ได้ยินหนาหู และเป็นความจริง พื้นที่ฐานเสียงบางพรรคได้วัคซีนเยอะมาก แต่ไม่มีการระบาด ทำแบบนี้ไม่เหมาะสม ไม่ถูกต้อง ไม่เป็นธรรม อย่าใช้ชีวิตคนเป็นเครื่องมือทางการเมืองเลย ข้อสอง การวิ่งเต้นเส้นสายให้ได้วัคซีนก่อน อันนี้ก็มีชัดเจนมากเช่นกัน ต้องไม่มีครับ ขอติงรัฐบาลด้วยความปรารถนาดี อย่าเล่นการเมืองด้วยวัคซีนเลย คณะสามสัตว์ คณะสามกีบ ทำให้วัคซีนเป็นเรื่องการเมืองด้วยการปล่อยเฟคนิวส์มากพอแล้ว รัฐบาลต้องไม่ทำให้วัคซีนเป็นเรื่องการเมืองแบบพวกที่มันทำ